ตลาดขายของส่ง แม่ค้าสิมารับนี่พี่น้อง ของหลาย แม่
โลละหกสิบจ้ะ อันนี้ของใครของแม่บอก
ไปต่อ ทีมเสือเขียวเฮา นำทีมงานไปพี่น้อง นะพามายางตลาด มาเลาะมาเบิงตลาดพี่น้องตลาดวัดสระทอง จังหวัดร้อยเอ็ดโอ้พี่น้อง อันนี้เป็นตลาดขายของส่งบ่อยู่ ตลาดขายของส่ง แม่ค้าสิมารับนี่พี่น้อง ของหลาย แม่ค้าตามตลาดน้อยๆเขาเจ้าก็สิมา
แตงร้อยสี่สิบแตงแตงถุงละร้อยสี่สิบ
โอ้ถือความเนาะ เออ ถือถือ อืม นี่ก็ถุงละร้อย อ่าถุงละร้อย
ถุงละร้อยนี่นี่
อืมนี่
น้ำตุ้นแตง
สี่หน่วย
หมึกแตงร้อยสี่
บ่มมองหุ้งไทยล่ะ
นี่เด้บักฮุง
นี่หมกฮุงเหรอ
เอาหมกแตงสองถุงนะจ้าเอาขึ้นขั้นนี่
บักแตง แตงถุงละร้อยสี่สิบ
เอาได้ละไงหลี
อันถุงนั้นอ่อนๆถุงข้างล่างไหมตุนจ้า
ถุงนี้ก็สวย
ร้อยสี่สิบบาท
เป็นสองร้อยแปดสิบถุงนี่ที่
นี่
กะลำน่องได้แล้ว จ้า
<laughs>
เป็นเจ้าหัวเหลียงแต่คุณมัน แม่เขาเป็นหัวเลี้ยงเหลียง หัวเหลียงแต่ละแม่ มือถุงนี่หัวเขียวดี เออ เขียววัดจุถุง
เอาไปละบอกเอาไปไป เออนั่นแหละดี
หัวเลี้ยงได้หัวเสา
นี่นี่
นี่อันนี้เขียวดี หัวเขียวเบิดเลย
ไปต่อ ทีมเสือเขียวเฮา นำทีมงานไปพี่น้อง หลายอยู่เด้เหรอตุน เออเอานี่เราไปหยังล่ะมันหลายเด้ ใส่บ่เบิดดอกมึงซ้ำ อืม
ปะทุงไหนค่ะ เอามันเป็นมะเขือแค่ไงบ่แม่นบ่เดี๋ยวนี้ มันบ่แม่นเขือแค่ตำหมกฮุงเด้นี่ แม่นบ่
บ่ฮู้แต่ว่าอันเอามาจังซี่
ตำได้คือกันแหละตุนเมื่อว่างก็เอาซุ่มเนี่ยตำแม่น
แม่นบ่
มันสิบ่มีอันนั้นเด้
มันบ่แซ่บเอาขึ้นมาจ้า
มันบ่มีมันบ่มีมันบ่มีอันนั้น
<laughs> ว่าว่าเป็นแต่อยากหัวกันแต่นั่งตุนเจ้า
มันมีแต่เปียกข้ามเบิ่งมันบ่แล้ว
มันบ่แม่นบักเขียแก่ตำบักหุ่งเหรอว่าซั่น มันมี
เอานี่หามัดลูก
นี่หอมข้างหลังจ้ะแม่
ขายจังไดลูก
โลละร้อยยี่สิบบาทของบ้านเขาหอมแม่ของบ้านเขาหอม
เอาเอาเอาโลนึงจ้า กะลำกะลำ อืมแข็งหลายแม่โลละหกสิบจ้ะ
ลูกเอาถุงมาลวกแม่
อันนี้ของใครของแม่บอก บ่จ้าอันนี้ของเพิ่นเลือกไว้
แต่เรียกของแม่จังใด
โอ้ยมะเขือใส่ผัดใส่นั่นพันพันหยังไว้หลาย ลาบักฮุ้งไม่น้องเฮาบ่ดอก บักฮุ้งแม่จ้าแม่แม่นบ่เลยน่ะจนมาฮอดบักฟักจนมาฮอดบักน้ำ
ไกลแล้ว แปลก แล้วจะ เดี๋ยวได้ละพี่ ยักโล ได้อีกหน่วยหนึงสอง
นี่เรื่อง
แม่เลือกใช้อีกแม่
อันนี้จักบาทลูก
เอาเอาหมักดำเนินซะเนาะ พอต้นเอาโลนึงก่อน
เอาสอง
เบียร์อันนี้จักบาท
มันไกลแล้วเด้
ขาดบักพริกสามสีนี่มันติดใจจังไดมันก็ได้โลเดียว
อันนี้ หกสิบบาท
เออมาสร้างว่า
โลละยี่สิบ
เนี่ยคนหนึ่งว่าเนี่ย เออยังบ่ เอาเอา
กันน่ะ
ไปเรียกเอาบักดำเนินเนี่ยอันนั้นมันมันบ่ดำเนินย่านบ่แซ่บเอาดำเนิน
เอาไปกินสดนี่แหล้ว
ไกลแล้วล่ะ
บ่ เออนั่นเป็นไงอยู่
แม่มีรถไปส่งแม่เลือกเลย
อันนี้
ซื้อไปเองค่ะ
สองร้อย
ดำเนินบวก
ใส่กีบของเรา
นี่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 
ไปย้ายแน่อุเอาน่ะ
เอา
สามโลเก็บเงินมาห้อง
แม่ยังอีก
เบิดและจ้า
เพิ่นจะไปส่งเพิ่นจะไปส่งพ่วงบ่ยังอืม
เดี๋ยวไปส่งแม่เดี๋ยวไปส่งจ้า
ไปแดกไฟคูน
หอมเป็นตาแสบเนาะหอมเนาะ
ตาขั้นสมพักเจ้าบัน <laughs> กะลำ
พันสม
ขันใส่กะหล่ำแม่น
ก็มีแล้วอยู่เฮียน พุ่นถุงคนว่าล้านทางพุ่นนั่นถุงเขาจังไปเอา
บ่มันร้านมื้อนั่น
โบยโบยอันนั้นตลาดวัลวี
บ่
ของหลายเนาะ
คืออยู่คือกัน
ตลาดวัดสระทอง
บ่คนละอัน
อืมหลาย ของหลายครับแม่นราคาบ่แพงเนาะเพิ่นขายส่ง
ก็ซื้อของมันอย่างนี้เนาะ
เพิ่นขายส่งพี่น้อง
หอยหอม
เฮาละไปตั้งแต่ตลาดพุ่นเฮาบ่ได้มาทางนี้จักเที่ยเนาะ
มาได้บาท
อืม
บ่ฮู้จัก
แม่นแม่นเฮาบ่รู้จัก
เฮาพูดก็ได้เหลียแต่ถุง
นี่ก็มาเป็นครั้งแรกพี่น้อง
นั่นเพิ่นว่าถุงอยู่ร้าน
ตลาดวัดสระทอง
เดี๋ยว ไปเรียกเลยไปไปเรียกหาน้องสิทาจ่ายเงินหรอก
จังหวัดร้อยเอ็ด
เอาน้ำตาลจักโล
ถุงหูหิวกับถุงห่อกับถุงใส่เข่าบ่แม่นบ่ นั่นพี่น้อง ยายยวน นี่หูหิวแล้วก็ใจเข่าแล้วก็ห่อบ่ ถุงใส่
ใส่กับยางหนังยาง
เออหนังยางน้ำเด้อพี่
เอาหลายอยู่บ่
ได้เรียบร้อย ซื้อแล้วพี่น้อง ไป กลับแล้วค่ะ ได้ของครบแล้วพี่น้อง ไปกลับขึ้นรถ เมื่อแล้วค่ะ มาจ่ายตลาด
ร้อยยี่ ร้อยยี่ เดี๋ยวเนี่ยซ้ำ
ร้อยจ้า
ร้อยยี่สิบบาทห่อถุงเพิ่นเอาถุงละหาหน่วยมาให้ ไปเปลี่ยนใหม่ได้วันหาหน่วยเขาว่ามันหลายมื้อแล้วสนะ กลับขึ้นไปเปลี่ยนใหม่ เมื่อบ่ได้ว่างานมันแม่นเลยแม่ค่ะ
อือจักแท้ของหมู่บ้านด้วยแบบ
ไปกลับแล้วค่ะ